สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้ทิพย์กับน้องบุญมาแล้วก็อ้ายน้อยก็อยู่ที่สะหวันนะเขตเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้เราก็จะเดินทางขึ้นไปนครหลวง vientiane เนาะ ตอนนี้ก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่เราก็สิไปสนามบินซึ่งมีหมู่ของอ้ายน้อยมารับเนาะสบายดีโดยสบายดีพ่อแม่
จะดีได้จะดีได้
โดย
นอนรับแซ่บบ่นอนรับแซ่บบ่
โดย
มันอยู่บ่นี่
แม่น
เขตเพื่อนได้บุญมี
<laughs>
บุญมา
อยู่นะม่วนเนาะชื่อบุญมีบ่ชื่อแล้ว
บุญมีเลยมันบุญมีบุญมา บุญมาบุญมา
บุญมา
เออบุญมีอันนี้บุญมี
โอ้ เอ้า แม่ชื่อบุญมีบ่ ชื่อแท้เป็นชื่อบุญมี
แม่ นักนักทานนักทานต่างไหนเป็นตอน
อ๋อ ตอนนี้เราก็มากินข้าวก่อนพี่น้องกินข้าวเช้าก่อนที่จะไปสนามบิน
เอาอย่าง
มาหาดเก่าที่เพิ่นเคยรู้จักกันสมัยก่อน
มีมีเป็ด มีหมู มีเกี๊ยวก๋วยจับ
หมูแดงก็มีเด้อ
เอาเอามีเกี่ยวเบิ้ง
มีเกี๊ยว
โดยมีเกี่ยวคือกัน
ผสมเส้นน้ำเนาะ
เกี่ยวจัง
ผสมเส้นบ่หรือเอาเจ้าเกี๊ยว
เออมีเกี่ยวมีเอา
โอ้เกี่ยวมันบ่มีได้อ้ายเอ้ยมีแต่มี
เอาทั้งมีทั้งเกี๊ยว อ๋อมีแต่มี
เออมีแต่
เออ
โอ้ดิบ่
มีวะ
เออบ่มีเกี๊ยว
มีเกี่ยวเหรอดิบ่เฮ็ดเกี่ยวเหรอ
บ่เพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดบ่ทันให้
เกี่ยวมันเห็ดบ่ทัน
อ่
เฮาเด้เพิ่นไป
เนี่ย
า
สอน
สิมีเวียกหยังเนี่ย
นี่
มันเห็ดบ่ทัน
อุตส่าห์พาเพิ่นมากินห่านดึกดำบรรพ์วันนี้นี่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 จื้อแล้วบ่
เออแม่นแหละ
เฮียที่สุดจะจื้อบ่เบิ่งคักๆแม่
แต่เจ้าว่าซื้อเตียเจ้ารับฮู้แล้ว
เพื่อนข้างหลังอัน
แต่รัก
อันนั้นอันยังอาจารย์หลังหั่นนี่
ข้างหลังเนี่ยอาจารย์ลาง
เอาเฮือนเราเฮ็ดขนมส่งตลาดตะกี้เห็นเด้ขนมทุกอย่างอ่ะเด้
โอ้คือว่าหลายๆปี
เจ๊ห่วงหั่นเด้เฮือนเจ๊ห่วง
คือว่าหลายปี
ตลาดจีอะบ่ที
เออ
สี่สิบสามปีเลย
สี่สิบ
เอานะ
สี่สิบปลาย
แม่นสี่สิบสามปีเลย
เออ
เออกูเออบ่มีก็เอามีเป็ดก็ได้นะ
เออมีเป็ดก็ได้มีเป็ดมี
จ้ามีเป็ดมีเป็ดจักถ้วย
มีเป็ดมีหมู
แล้วจอกเราบอกกินเด้อ
เออข่อยบ่ได้กิน
จับแล้วบ่กิน
เจ้า
อืม
มีมีหยังแหน่ข้าวเปียกเนี่ยมันบ่
บ่มีข้าวเปียก
บ่บ่มี
เอามีแต่หมีเป็ดเอาเอาเอาแบบเดียวกันเลย
โอ้ยกินมีเลยกินมีเลยกินมี
มี
แม่ตัวได้เฮ้ยแม่ตัวอยู่ไสจ้ะ
โอ้ยเพิ่นเสียแต่โดน
แม่ผู้ใหญ่
แม่โต
เอ้ยเราเสียแต่โดนประจอย
เอาบอกไปแล้วเราเสียมาดิ
ไอ้อีเสียเลยบ่
โอ
บ่เป็นสิบ้ปีแล้วบอก
ยเราเสียเป็นสิบปีเลย
แล้วเสียแต่ปีหนึ่งหามือ
อ๋อ
อืม
พุดมือตะบิดเลย
มือคุดมือตำอีปีหนึ่งค่ะ
พวก พวกเขาอยู่เวียงเขามาแต่อเมริกาเด้
เฮาอยู่เฮาอยู่ เออ
บ่แม่เจ้าเสียข่อยยังอยู่อเมริกาข่อยมาเดือนสิบเอ็ด
อยู่อเมริกาเฮายังบ่ได้มาเออ
พอกุดมันเดือนหนึ่งเดือนสองเด้
เออเราเสียเดือนสอง
อ่าไอ้อีเสียแหละ
แต่อาแปะเสียก่อน
เสียก่อนเราได้สิบ
เออ
บ่มีไผฮู้
สี่ปีสิบห้าปีแล้วเดี๋ยวนี้
เพราะว่ามันเป็นกุดมือตะบิด
บ่ฮู้
แม่นล่ะ
เด้มันบ่มีไผมาเอ้า
อ้าวมื้อวันที่หนึ่งพุธเลยเนาะ
กุดมือตะบิดมันบ่มีไผมาเขาก็เลยบ่ฮู้ว่าเราเสีย
เออ เฮาบ่ฮู้เฮาบ่ฮู้
เสียถึงมือจะมีแล้วหน้าหวายแล้วเราก็ละไปโลด
เสียใจนำเนาะรับสบายเนาะ
แต่กี้พวกเพิ่นอยู่สิบสี่หลังพวก
เออเออ
เออแม่แล้ว
ห้อง
ลังสิบ
แม่แล้ว
สุดท้ายเลย
สี่เออ
สิบสี่หลังของพี่แดงแม่
สุดท้ายเบื้องนี้
อ่าเบื้องไอ้เจียนนั่นแหละ
สิบสี่เบื้องพี่แหละแม่นนะ
เออเบื้อง
แม่น
บอนเฮือนทั้งทั้งข่อยคือบ่แม่นเออ
แด่แด่แบ้แด่แบ้เออ
อันนี้มันหยังน้ำซ่าบ่
นี่เราอยู่สุกี้ยากินี่นะ
บ่น่าจะแม่นน้ำซ่า
พูดนะสุ่มนะเฮาย้อน โอ้ยรุ่นเดียวกันมันน้ำกันเนี่ย
อันนี้น้ำซ่าแม่นบ่
แมน
เออมันก็คือกัน
เขาให้ซื่อๆ
ตะกี้หันอยู่อัน
ใช้จอกไว้แล้ว
สำหรับเพิ่นเพิ่นอยู่ตะกี้พกตะกี้พกว่าอยู่หันบอนนั่นนั่นแถวที่สี่ห้องเพื่อนนั่นมาช้างพง
เอื้อยละเก่ง
มาช้างพงตัวสุดท้ายแล้ว
แม่น แม่นห้องสุดท้ายสองห้องเลยแม่น
สองห้องเลย
ฟังเอื้อยลองกิน
กับพี่น้องกัน
อ๋อเจ้าหลังจากมาช้างพงนี้เลยเจ้าเจ้าก็อยู่
นี่แหละกระโปงก็ไปอยู่
อ๋อโอเคโอเคสั่น
เออกระโปงก็ไปอยู่เลย
สั่นก็สิบ่บ่บ่ค่อยฮู้แล้ว
เออ
บ่ค่อยฮู้กัน
มาช้างพงเพิ่นไปอเมริกาแล้วพวกก็ไปอยู่เลย
แม่นแม่นแม่นแล้วก็ลูกลูกหลานเพิ่น
แล้วก็ยังแต่ลูกตัว
ลูกแม่แม่ยังได้ลูก
อันพ่อแม่ยังเสียหมดเลย
พี่น้องมายามกันเลยได้ถามหากันเนาะอันนั้นอันนี้
แม่แม่ พอพอเพิ่นเสียแต่ก่อนแล้วแล้วแต่ว่าแม่มันมามาเสียภายใน
แม่น มาเสียน้ำหลัง
ภายในสามสี่ปีนี่นี่แหละ
เออช่วงโควิดนะแม่เราเสีย
เออเออแม่
ขอบใจ
ก็มีแต่ลูกเล่ากับเฮิงๆเข้ามา
โอ้เจ้าเอากาแฟอยู่วะ
บ่
โอ้
บ่ได้กิน
มีน้ำหยังเอิ้นมาดื่ม
ขอบใจขอบใจ
บ่มีมีนะกระบอกกาแฟน่ะ
เออเดี๋ยวนี้บ่เห็นเหรอโอ้หรอบ่เห็น
บ่
บ่ได้เห็นแล้วมัน
บ่เห็นเลย
บ่
อเมซอน
เฮาฮู้แล้วบ่มีนี่เฮาซื้อมาแล้วเนี่ย
อเม
ถามข่าวถามข่าวเพิ่นแหน่ว่าข้อยอันซื้อหมอนเด้อหมอนดงเห็นว่าสิหมอนอยู่ดงเห็น
คนนี้เรากินน้อย ข้าวแลงเขาเจ้าก็บ่กิน
แล้วสิจื้อดอก
อยู่เรือนนะ
ทานก็งามดีเด้
โอ้เราไปตั้งแต่
กินข้าวเด้อพี่น้องตอนนี้กินไก่สิแล้วแล้วเนาะ
ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดบ่ได้เราไป ค่อยว่าเออก็ประมาณหกสิบหกสิบต้นๆนำกันนั่นล่ะ
พอไปขายทานตะกี้ก็ฮู้เบิ่งว่าโอ้ทานงามทานบ่แตก
หลังจากกินข้าวเรียบร้อยแล้วก็เพิ่นก็มาส่งที่สนามบินพี่น้องซึ่งมื้อนี้ก็จะเดินทางไปนครหลวง vientiane ด้วยเครื่องบินเนาะซึ่งทิพย์ได้จองมาก่อนเนาะซึ่งจองในราคาก็คือคนหนึ่งเก้าแสนสามพันกีบหรือว่าประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทหรือว่าประมาณ สี่สิบเอ็ด ดอลลาร์พี่น้องซึ่งถ้าทิพย์จองในเว็บก็คือจะได้เป็นราคาดอลลาร์แต่ว่าจะแพงกว่าเนาะทิพย์ก็เลยจองผ่านพนักงานจองเลยพี่น้องก็จะได้ราคาถูกกว่าจ่ายเป็นเงินกีบก็คือประมาณสองล้านปลายนั่นเองพี่น้องสำหรับสามคนเนาะพอมาฮอดแล้วก็เช็คอินเช็คอินแล้วก็มาถ่ายรูปเก็บภาพเป็นที่ระลึกพ่อมอนแม่จอกเนาะที่ว่าเป็นหมู่ของอ้ายน้อยเพิ่นก็ได้มานั่งท่านำกันอยู่ที่สนามบินพี่น้องมานั่งท่าเป็นหมู่จนใกล้เวลาสิฮอดเวลาขึ้นเครื่องเนาะเพิ่นจึงได้เดินทางกลับบ้านซึ่งก่อนที่จะจากกันพี่น้องก็ได้กอดกันเป็นที่ระลึกเนาะกอดเพื่อเป็นความทรงจำพี่น้องหลังจากที่บ่ได้เจอกันก็คือเป็นเวลา สี่สิบสาม ปีจึงได้มาเจอ ตอนนี้เฮาก็เช็คอินเข้ามาแล้วก็กำลังสิขึ้นเครื่องแล้วพี่น้อง และการบินจากสวรรค์ไปนครหลวง vientiane จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกับห้านาที คุณมาขึ้นเครื่องบินครั้งที่เท่าไหร่ที่สามแม่นบ่
ไป
ไปไทย
บ่ยอมต้องไปกลับดิ
กับไปกับกับไปกลับแล้ววะ
ไปกลับ
หกแล้ววะครั้งที่หกแล้ว นี่คือคนที่จะร่วมเดินทางกับเราเนาะพี่น้องวุ่นวายอยู่ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสี่สิบห้านาทีพี่น้องเราก็มาฮอด vientiane เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ขอบใจครับ
สนามบินวัดไต
แม่แม่
เปิด เปิดโรงเรียนนี่ให้ได้มีห้อง
โอเค
ห้องไว้ใช้จักอันก่อนหั้นนะ
โอเค ได้ได้ นี่หยังบุญมา ล้อ ล้อรถออกว่ะ อยู่ลาวก็มีเครื่องกด coffee อัตโนมัติเด้นี่ เครื่องกดกาแฟมีคือกันอยู่นี่ เด้อ้ายน้อย เครื่องกดกาแฟอัตโนมัติก็มี ลองบ่ ลองวะ
เขามาทำแต่บ่อเลยเนี่ย
นี่เด้ บุญมากับปลาแตก อ้ายขึ้นทางนั้น ตอนนี้พาอ้ายน้อย
ครับทางมาก่อน คำถามอะไรเลย
มาหานแขวเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนนั้นว่าสิไปอั่นเอาแขวอยู่พู้น เอาแขวอยู่สวรรค์เพิ่นว่าแขวอ้ายน้อยยังค้างอยู่ vientiane
แทนที่ว่าเขาจะส่งไปสวรรค์นะ
โอ้มาเอาแขวโอเคโอเค
แม่แม่เอาแถว
อยากว่าเอามาเอาแขก
<laughs> มาเอาแขว ตอนนี้เราก็แล้วเวียกของอ้ายน้อยอยู่คลินิกแล้วเนาะพี่น้อง ทิพย์ก็สิไปตลาดเช้าเนาะเพื่อไปรับบัตรวีซ่าหรือว่าบัตรเครดิตธนาคารทิพย์เนาะ เพราะว่าทิพย์มาเฮ็ดไว้ตั้งแต่ตอนมาเวียงเทื่อก่อนหั้น แล้วเพิ่นว่ามันสิออกวันที่ยี่สิบเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้มาเลยพี่น้อง ยี่สิบเดือนก่อน มื้อนี้วันที่สาม
อ่าครับ
เดือนนี้
ไปหาของกินก่อน
กินหิวข้าวแล้วบ่
ลูกเขาอ่ะ
ก็ก็แล้วแต่หมู่เจ้า
เออกินก่อนก็ได้
หิวกินแล้วสิบสองโมงอ่ะ
สิบสองโมงแล้วเด้
กินข้าวก่อน
สิกินไปใช่
อ้ายน้อยอยากกินแบบใด
แบบว่าเบาๆก็ได้คือกันคือว่าเฝอยังบ่ได้ข้าวเปียกก็ได้ได้ที่หมู่เจ้าเด้
ได้ น้องว่าสิพาไปกินแหนมเนือง
โอเคไปเอาไปเอาเต็มเนื่องกันแนมเนื่องไป
มักกินบ่ เอาสีหอมบ่ สีหอมก็ได้มันไว
ชีหอมรถติดได้ยามเลยนะ
อืม
ไปบึงขะยองวะ
คัน รถยองไกลๆนี่
บึงขะยองก็ได้ พี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านแหนมเนืองเนาะ ร้านเวียงแหนมเนืองพี่น้อง ซึ่ง <laughs> คือพี่น้องรู้เนาะที่มักกินแหนมเนืองพี่น้อง มา vientiane เทื่อใดฮอด vientiane ก็คือต้องกินแหนมเนือง มื้อนี้เราก็มาที่ร้านที่บึงขะยองเนาะ เพราะว่า
ข้างในเย็น
เข้าไปอีกร้านหนึ่งก็คือสิบ่มีบ่อนจอดรถ ขนาดนี้ก็ยังเวียนสองรอบจึงได้จอดข้างทางพี่น้อง หึ
หลังเจ็ด
ทางแก๊ส
มันจะสั่งอันอันที่ทางที่อะไรเข้าข้างในเย็นเลยเนี่ย
เขา ขึ้นเทิงบ่มันจั่งได้บรรยากาศ อยู่เทิง คือบ่ขึ้นเทิง
เขายังบอกไปสังเกตเบิ่งว่ามันมันสิมีอัน
สั่งแหน่ อ่า แหนมเนืองชุดใหญ่หนึ่ง แล้วก็อันปลาซุปปลาหนึ่ง อ่า ซุปปลาหนึ่ง เอาหยังอีกบ่อ้ายน้อย ยอ
อัน
บ่บ่มีหยอดิ
บ่แม่น
ยอขาว
บ่บ่
พันยอ สุดน้อยสุดใหญ่
ตัวนี้สิบอันตัวนี้ห้าอัน
เออเอาตัวนี้ก็ได้
โอเคเอาเอาตัวนี้ก่อนเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มเอาขอเอา
เอาเบียร์บ่
น้ำน้ำส้มบ่เบียร์ก่อน
อ่าเอาน้ำส้มหนึ่งที่เหลือเอาเอาน้ำดื่มขวดใหญ่นะกับน้ำแข็ง
เมื่อแรกจะเอา
จักตัว
สี่
นะ
อันนี้อาหารเฮานะพี่น้องอันนี้มีสูตรแหนมเนืองแล้วก็มีสูตรจุ่มปลาเนาะหม้อพดแล้วที่มักซุปอืมปลานี่หลายเลยเพราะว่ามันจะเป็นออกหวานๆน้ำมะพร้าวเนาะเพิ่นจะใส่น้ำมะ
อันนี้ อันนี้เขา
เอาไว้ไว้อยู่พู้
อันนี้เขาอันนี้เขาเฮ็ดจั่งใดเขาคือบ่ซอยให้วะ
เอออันนี้ไว้ บ่ได้บอกให้เขาซอยให้ซั้นแหละบอกให้เขาไปซอยกันเออบี้เอาโลดแหละมาบัดนี้เรามาพันกันดี
กัดเอาวะ
แต่ที่หมูตัวนี้ข้อยละบ่บ่สามารถเฮ็ด
กว่าพี่น้อง เป็นหยังเซฟย่อมบัดนี้
กรอบ มันกรอบเด้งดีมันมันมันต้องมีหยังใส่
แม่น มันต้องมีแป้งมั้ง
บ่แม่นบ่แม่นแต่แป้งแป้งอันบ่มีเด้งแบบนี้ดอกเด็ดขาด
มียีสต์มั้ง
มันต้องมีใส่แบบหนึ่งแบบแบบอื่น
อืม ที่แบบมันเฮ็ดให้มันฟูอะเนาะ
เออบ่แม่นผู้เฮ็ดให้ซีนมันคือกันกับมันมันกรอบเลยหั่นน่ะ
อืมเดี๋ยวเราห่อแนวนี้อ้ายน้อยเนี่ยเขากินแนวนี้
แต่ตัวนี้คือบ่เห็นบ่เห็นมีน้ำจับ
เนี่ยมันอ่อนอยู่แล้ว
ไว้
นี่จุ่มนี่เลยก็ได้
ถอถอนลงค่อยๆถอนลงเบาๆ
บ่เดี๋ยวเราปิดเนี่ยอันนี้เครื่องพันพี่น้องมีกระเทียม
อันนี้แม่นหยัง
ตอนนั้นซื้อไปขาย เอฟ ซี กะนั่นหั้นแหละ
บ่สั่งว่า
กะที่สั่งหั้นแหละ
แม่นบ่
นี่เนาะเครื่องพันก็จะมีแบบหมักเฟืองมีหมักแตงเนาะแล้วก็มีถั่วงอกมีหมากกล้วยทานีแล้วก็มีข่ามีขิงมีผักเทียมหัวสิไคร้พี่น้องแบบนี้ก็กินใหญ่โพดเด้กัดบ่ได้เด้อบัดนี้ว้าย เราบ่ได้กินมาตั้งนานแล้วเนาะ
บ่ได้กินเนาะ
ตอนนั้นอ้ายน้อยมานะน้องบ่ได้ซื้อไปฝากอยู่ไทยเพราะว่ายังสิมา vientiane อยู่เด้พามากินอยู่หาดเลยแจ่วนี่มีสองแจ่วเนาะอันนี้แม่นแจ่วสำหรับน้ำซุปแต่ว่าตัวนี้หั้นแจ่วสำหรับพันแต่ว่าที่มักแจ่วน้ำซุปหลายกว่าอืมมึงใส่มะเขือเปล่าอืมเป็นจั่งใดอ้ายน้อยรสชาติโอเคบ่ยังขาดกินซุปเป็นจั่งใดอ้ายน้อยน้ำซุปอ้ายน้อย
มันสิว่าซ้ำก็ซ้ำก็ให้ไปกินน้ำหวาน
มันเป็นน้ำมะพร้าวเดะ กินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องส้มมาอย่างเนาะกินหมดอีหลี <laughs> อ้ายน้อยว่าแซ่บบ่
เซฟบ่มีคำตอบ
กินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องมื้อนี้ตอนนี้เราก็จะไปตลาดเช้าเนาะที่จะไปเอาบัตรบัตรเครดิตนะพี่น้องบัตรเครดิตวีซ่านะที่ว่าทิพใช้เวลาที่เดินทางเนาะคือจองตั๋วหรือว่าจองโรงแรมอิหยังต่างๆหั้นนะมันหมดกำหนดก็เลยได้มาต่อตั้งแต่เดือนที่แล้วพู้นเนาะพี่น้องตั้งแต่เดือนเดือนแปดสบายดีตอนสามโมงปลายพี่น้องตอนนี้เราก็มาที่วัดเชียงควนพี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วแล้วเราก็ไปทำธุระอยู่ที่ตลาดเช้าเนาะพี่น้องที่ไปไปเอาบัตรวีซ่าของทิพย์อะเนาะแล้วก็ตอนนี้เราก็มาที่วัดเชียงควนแล้วพี่น้องพาอ้ายน้อยมาเบิ่งวัดเชียงควนเนาะซึ่งวัดเชียงควนนี่ก็จะจะอยู่ใกล้ๆกับด่านหนองคายอะพี่น้องถ้าแบบข้ามมาแต่หนองคายก็คือมานี่ก็จะใกล้ๆหนึ่งบ่กี่โลเนาะมามาฮอดแล้วเราก็เช็กอินถ่ายรูปทางหน้าก่อนเนาะตอนนี้ก็ผ่านประตูเข้ามาแล้วพี่น้อง
เขาเฮ็ดใหม่แล้วงามแหน่แต่กี้หั้น
อันลองลองไล่เบิ่งเด้อแล้วจั่งว่าเด้อ
แต่กี้เป็นตาย้าน
โอเคอ่าลองไล่เบิ่งเอาด่วนๆตอนนี้เราก็ผ่านประตูเข้ามาแล้วพี่น้อง <laughs> ก็ถ้าเป็นบัตรคนลาวก็คือซาวพันถ้าเป็นคนต่างประเทศก็สี่สิบพันเด้อพี่น้องโอ้มีนักท่องเที่ยวมาหลายอยู่ไดอันนี้ก็คือเป็นสวนวัฒนธรรมเชียงควนเนาะพี่น้องซึ่งก็คือเป็นคนเดียวกันที่ว่าเพิ่นสร้างทั้งอยู่วัดเชียงควนแล้วก็อยู่วัดแก้วกู่ที่หนองคายเด้พี่น้องก็คือปู่บุญเรือนนั่นเองเนาะแต่ว่าวัดเชียงควนนี่เราก็เคยมาถ่ายหลายเทื่อแล้วพี่น้องแต่ว่าอ้ายน้อยนี่เพิ่นยังบ่ทันได้เคยมาจักเทื่อเนาะก็พาเพิ่นมาเยี่ยมชมวัดพี่น้องซึ่งเป็นวัดที่ค่อนข้างว่างามเป็นเอกลักษณ์มาฮอดแล้วก็ต้องขึ้นนี่เด้อ้ายน้อย
วิน
ไปขึ้นไปเข้าไปเลยเด้บ่อนนี้ก็เป็นบ่อนถ่ายรูปนั่นนี่อ้ายน้อยไปเลย <laughs>
อย่างนี้
ฮะ
แต่ว่ามันเป็น
วินปะ
บ่เป็นตามันมืดมันเป็นตามันบ่เห็นหง
แว่นตาบ่เห็นหุง
บ่เป็นตาเคยบ่เห็นหง
บุญมาเคยมาเหรอ
มาแล้ว
มาจักเทื่อแหละ
สองตัวนี้อยู่ไหนว่าสอง
อันนี้นรกเฮาขึ้นทางในนี่ก็ได้เดะทางนี้ก็แม่นทางขึ้นได้แต่ว่าสิชันขึ้นได้บ่ทางนี้สั้นอยู่ได้อ้ายน้อยหรือไปขึ้นทางนอกเอาอะ เอฟ ซี สิว่าบัดนี้
สิหาว่าคุมเหงคุมเหงผู้เฒ่าวะเฮ้ย
ฮะกุย
คุมเหง
ฮะกุยไอ้หน่อยวะนั่งก่อนก็ได้คันย้านวินนะอื้อขึ้นมาแล้วเขาก็นั่งชมวิวแบบนี้เนาะไอ้น้อยพักผ่อน ขึ้นมาแล้วก็พักผ่อนก่อนพี่น้องย้านวินเนาะส่วนอ้ายที่พูนนั่งท่าอยู่พู้นพี่น้องบ่ขึ้นมาเพราะเพิ่นเคยขึ้นมาหลายเทื่อเนาะแล้วก็ทางพู้นก็นักท่องเที่ยวเพิ่นเลาะถ่ายรูปอีหยังก็แล้วแต่เจ้า
มันเฮ็ดอาหารอาหาร
กิน
จัดการกินน้ำก่อน
มีปั่นหยังแหน่
อ่ามีแต่เป็นปั่นบักม่วง ปั่นบักพร้าว แล้วก็ปั่นบักม่วงจั่งซี้
โอ้ปั่นมะพร้าวแหน่
มะพร้าวจอกหนึ่ง
แม่น
โอเค ปั่นมะม่วงอีกจอกหนึ่งแล้วเจ้าก็เอาปั่นมะม่วงวะ
บุญมาเอาปั่นหยัง
ปั่นมะพร้าว
ปั่นมะพร้าวสองมักม่วงหนึ่งมะม่วงสองป้าหายหน่อย แก้เสื้อแล้วก็ลงโดดน้ำคลองป่ะป่ะ
เจ้าเจ้า
ไปเที่ยวมาตอนนี้ก็
เจ้าจอดนี่ได้วะ
บ่สิจอดลง
กลับมาเฮือนพี่น้องเราสิมากินข้าวอยู่เฮือนเฟรม
รถไฟนี่นะรถไฟนี่มา
เฟรมเอ้ยเฟรม
พอเขาซื้อน้ำกินมาให้เด้เขาซื้อน้ำกินมาให้หอมกันก่อนหอมกันก่อน
ค่ำเฟิร์สคิดฮอดกันบ่ฮอด
กอดกัน
คิดฮอดบ่อ่ะฮะ
หาเฮาบ่โคบ่พักบ่คง
หืม
กอดกันแน่กอดกันแน่กอดกันแน่
หืม
เออ
จะนอนพอปะ
มาอีหวัน
ไปไป
เครื่องซัวลง
เมื่อบ่เมื่อนำบันมาบ่
เครื่องซัวลง
เมื่อบ่เมื่อบ่อ่านมาสบายดีก่อนสบายดี
สบายดี
สบายดีไหม
สบายดีนะลูก
สบายดี
สบายดี
สบายดีนะ
สบายดียกมือไว้ไหม
สวัสดีเพิ่นแน่
สบายดียกมือ
สบายดี
ดูนะลูก
ถูยาไว้
ดูก่อน
ถูยา
ดูก่อน
ผู้ได้อ้วนกว่ากันอยู่นี่ก็อยู่เพื่อนถูยาไว้ไว้ถูยาตอนนี้ก็เป็นเวลาคอยคำย่ำแรงเริ่มเหมือดแล้วพี่น้องเซฟของเฮาก็กำลังคุ้นเคี้ยวกับการซอยศีลเนาะน้องบุญมาเป็นผู้ปิ้งอยู่ทางพี่พี่น้องสบายกว่าหมู่แล้วก็แม่นทิพย์เนาะ <laughs> กินอย่างเดียว <laughs> นี่เนาะ ซี้นงัวพี่น้อง ซื้อให้กินแล้วก็ยังต้องซอยให้กินอีกหน่อยหน่อย
เนี่ยเขาว่าเสือร้องไห้
เสือร้องไห้บ่
อืม
เสือตัวใดร้องไห้นะ ทางนี้ก็ซุปน้ำซุปพี่น้อง น้ำซุปซี้นงัวเด้นี่ น้ำแกงซี้นงัวพี่น้อง แล้วก็มีหน่อไม้เนาะว่าสิตำแจ่วกะปิแล้วลืมๆซะ อันนี้แจ่วหยังนี่บุญมา แจ่วบอง แล้วก็มีส้มผักพี่น้อง นี่เนาะ เพิ่นเตรียมเรียบร้อยแล้ว พี่น้อง บัดนี้ก็อาหารเรียบร้อยแล้วเนาะ มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
กินก่อนหมู่เลย
กินข้าวบ่
กินข้าวแลงแล้วก็จั่งสิพาอ้ายน้อยไปพักผ่อนเนาะ
ข้าวบ่ป้อนบ่ เนาะ กินบ่
เฮามาฮอด vientiane นี่ยังบ่ได้เข้าที่พักเลยเด้อนี่พี่น้อง <laughs> ฮะ
ข้าวบ่ป้อนเนาะ
เป็นจั่งใดบุญมา แซ่บบ่บุญมา
แซ่บ
นี่เนาะ อืม
เนี่ยน้ำตกน้ำตกนะ
อันยังน้ำตก
อร่อยมาก
เอาอยู่ลาวได้บัดนี้ <laughs> อร่อยมากเออบอก
อ้าว
เอฟ ซี ไทยเนาะ แซ่บแฮงไว้หน่อย
อืม
ฝีมือตัวเองเนาะ
เพื่อ
กินมะเขือเนาะ อันนี้แม่นหยัง นี่ส้มส้มหมู
ผม อันนี้ปิ้งแล้วครับเจ้า
โอ้ ให้น้องวะ นี่เนาะพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำกันเนาะ เอาคือพากันยืนอยู่คือบ่มากิน อืม อืมบ่ได้ตำแจ่วกะปิเนาะ
จำเจียวนี่ก็ จำเจียวบอง
อันนี้ก็คมคมแต่คมว่ะ ดี สงสัยบีบานินคือว่า
สิได้ซื้อกระเป๋าใหม่ เป๋า
เอาทีมรถบ่เป็นของข่อย
หลังจากกินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วก็เราก็มาโรงแรมเนาะ <laughs> กระเป๋าบุญมาเพ่เลยพี่น้อง มันเป็นหยังมันคือออกซีนนี่
ไอ้หน่อย
ฮะ
ไอ้หน่อยเป็นคนจับประเภทเลย
ไอ้น้อยเจ้าแล้วมันเพ่บุญมาวะ ไปสิได้ซื้อกระเป๋าแทนบุญมากับบัดนี้แหละ
เออ โอ้จ้างอีกก็จะเอาทีมมาแล้ว
จ้างเองยังหลาก
<laughs> ตอนนี้เราก็กลับมาฮอดห้องไปเตรียมหอยแล้วพี่น้อง มื้อนี้เรามานอนโรงแรมใกล้บ้านพี่ชายเนาะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่ว่าสร้างใหม่ได้เห็นพี่ชายวะ แต่ว่าทิพย์ก็บ่เคยเห็นโรงแรมนี้เด้ คือคือสิแม่นใหม่ๆ <laughs> นี่แปลว่าเพิ่นก็เปิดไฟสว่างไสวดีเนาะ ห้องยังใหม่เลย เห็นแต่อยู่นี่เนาะเพิ่นจะเปิดห้องปะไว้จั่งซี้เนาะ เพิ่นเปิดประตูไขปะไว้จั่งซี้พี่น้อง
จะบ๊ายบาย
มักอันดอกไฟเนี่ยแจ้งดีขนาดเนาะ นี่ ห้องน้ำ
ห้องน้ำบ่กว้าง
อืมราคา ประมาณสี่ร้อยปลายห้าร้อยบาทเลยพี่น้องราคาสองแสนห้าเนาะ โซ สี่ร้อยปลายประมาณสี่ร้อยเนาะ โอ้ได้หลายแท้ อันนี้แม่นหมดบ่นี่
ซื้อติ
อันนี้ได้
บ่ หมายถึงอันนี้อันนั้น
แม่นบ่
นี่เด้ ต้องอันเด้
อืม ป้า มื้อนี้ก็มืดมื้อพี่น้อง ก็ถือว่าสมควรอยู่เด้เนาะ <laughs> เดินทางมาเป็นเดือนแล้วนะคะก็รู้สึกว่าเพลียแห้งมื้อนี้พี่น้องทางนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ เฮ็ดง่ายๆนั่งตู้ก็ได้ มื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดนะบุญมา เอาไม้หยังมาใส่ซื่อเด้นี่
แผ่นเรียบบ่ธรรมดานี่ติ
อื้อเราซื้อมาเฮ็ดเองก็ยังได้เด้นี่ นี่เนาะพี่น้องถือว่าตอนนี้ก็ฮอด vientiane แล้วพี่น้อง ก็ขอบใจหลายสำหรับแม่จอกและก็พ่อมอนเนาะอยู่สะหวันนะเขตที่ต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็พามาส่งโรงแรมพร้อมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี
มื้ออื่นบ่สิบ่บ่